สวัสดีค่ะ วันนี้มีสถานการณ์น้ำท่วมในเขตภาคใต้มานำเสนอค่ะ ไปฟังกันเลย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่ามีน้ำท่วมรวม เจ็ด จังหวัด ห้าสิบ อำเภอ ประชาชนเดือดร้อนรวม หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสิบเก้า ครัวเรือน ไปฟังกันค่ะว่าแต่ละจังหวัดมีอำเภอไหนได้รับผลกระทบบ้าง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เปิดเผยว่า จากสถานการณ์ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีรายงานล่าสุดว่า สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ห้าสิบ อำเภอ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสิบเก้า ครัวเรือน มีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ หนึ่ง สุราษฎร์ธานีเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สอง อำเภอได้แก่อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอดอนสัก ปัจจุบันแม่น้ำตาปีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สอง นครศรีธรรมราช เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ แปด อำเภอ ห้าสิบสาม ตำบล สามร้อยยี่สิบ หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม ครัวเรือนปัจจุบันระดับน้ำเริ่มลดลง สาม สงขลาเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สิบห้า อำเภอ เก้าสิบเก้า ตำบล ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน ปัจจุบันทะเลสาบสงขลามีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สี่ ปัตตานีเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ หก อำเภอ สามสิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนปัจจุบันแม่น้ำปัตตานีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ห้า ยะลาเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ ห้า อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล สองร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น หก นราธิวาสเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบหก ตำบล ห้าร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือนปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น เจ็ด สตูลเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอควนโดนรวม สาม ตำบล สิบ หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนปัจจุบันแม่น้ำละงูมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการและเครื่องจักรสาธารณภัยนำเครื่องสูบน้ำ รถสูบน้ำระยะไกล รถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รถผลิตน้ำดื่มเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์ เฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยข้อสามสิบสองจำนวนหนึ่งลำพร้อมด้วยเดอะการ์เดียนเข้าให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย นอกจากนี้กำชับให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประสานจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหาย เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ประชาชนสามารถติดตามการรายงานสถานการณ์ข่าวสารสาธารณภัย ได้ทาง เฟซบุ๊ก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ติดตามการประกาศแจ้งเตือนภัยได้ทางแอปพลิเคชัน ไทย Disaster เอ แอล อี อาร์ ที และหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวกับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ปีนี้ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้ทุกคน และเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยปฏิบัติงานทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ